สวัสดีค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอบสนามสอบกองทัพอากาศของปีหกสามนะคะหลังจากสอบเสร็จอ่ะอุ้ยก็ได้มีโอกาสไปเก็บรวบรวมข้อมูลแนวข้อสอบสัมภาษณ์นะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เตรียมตัวสอบหรือว่าใครที่ ผิดหวังรอบนี้และเตรียมตัวสอบปีหน้านะคะอืมไปรวบรวมมาแล้วเนาะ วันนี้อุ้ยก็จะมาทำเป็นคลิปอาจจะยาวหน่อยนะคะเพราะว่าเก็บมาค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันเป็นคำถามจริงๆที่ออกมาจากห้องสัมภาษณ์นะคะอุ้ยก็ไปเก็บมาในกลุ่มแล้วก็ในเพจของในเพจเตรียมสอบกองทัพอากาศเนาะ อุ้ยจะขออนุญาตไม่ ไม่แสดงชื่อผู้ที่มาคอมเมนต์นะคะแต่ว่าอุ้ยจะอ่านให้ฟังเนาะเอาคนนี้ก่อนนะคนแรก คุณจุฑาคุณจุฑาวุฒินะคะเขาบอกว่าก่อนเข้าห้องสอบอะ เคาะประตูสามครั้งขออนุญาตเข้าห้องสอบสัมภาษณ์เข้าไปก็ยืนตรงแบบทหารอย่าเพิ่งนั่งเก้าอี้จนกว่ากรรมการจะบอกให้นั่งแล้วก็ พอกรรมการบอกให้นั่งอะก็บอกว่าขอบคุณครับแล้วนั่งเก้าอี้หลังตรงแค่ครึ่งตัว นะคะ คุณจุฑาวุฒิบอกว่า ให้ตั้งใจฟังคำถามกรรมการดีๆอันนี้ก็เหมือนคลิปก่อนที่อุ้ยทำไปนะคะเกี่ยวกับสอบสัมภาษณ์ก็คือ พอเข้าห้องไปอ่ะเราต้องมีสติมากๆนะทุกคนเราต้องฟังกรรมการว่าเขาถามอะไรเนาะ ก็กรรมการก็ถามชื่ออายุเรียนที่ไหนครอบครัวทำไมถึงอยากเป็นทหาร กองบินต่างๆอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรแล้วก็รู้จักใครบ้างในกองทัพอากาศนะคะ แล้วกรรมการถามว่าข้อบกพร่องของตัวเองคืออะไร เอออันนี้ลองลองหาไว้นะทุกคนเวลา เราอาจจะโดนถามว่าเฮ้ยเรามีข้อเสียอะไรบ้างไหมหรือว่าข้อดีของเราคืออะไรทำไมเขาต้องเลือกเราอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคนะคนนี้ผ่านนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นคอมเมนต์จากคุณการนะคะคุณการคอมเมนต์บอกว่า ตอบคำถามให้เสียงดังฟังชัดมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองอะไรที่รู้ก็ให้ตอบไปอะไรไม่รู้ก็ให้บอกว่าไม่ทราบ ก็คือถ้าไม่ทราบบอกว่าไม่ทราบ ห้ามแถนะคะ แล้วก็ห้ามใช้คำว่าน่าจะ โอเคอันนี้คือคุณการคอมเมนต์ไว้นะคะแล้วก็คุณการบอกว่าอีกหนึ่งสิ่งคือยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความจริงใจมีสัมมาคารวะ แค่สองอย่างบอกนี้คะแนนก็น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะคะอันนี้คอมเมนต์จากคุณการนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคอมเมนต์จากคุณนัทนะคะคุณนัทบอกว่า ตอนสัมภาษณ์เสียงสั่นแล้วกรรมการบอกว่า ถ้าจะเป็นทหาร ควรจะตอบให้เต็มเสียงไม่ควรเสียงสั่นอันนี้สำคัญนะทุกคนความตื่นเต้นน่ะ เวลาเข้าห้องสัมภาษณ์อ่ะ ถ้าคนที่ไม่ถนัดที่จะคุยกับอขออภัยนะคือไม่ถนัดที่จะคุยต่อหน้าคนอื่นหรือว่าเป็นคนที่ขี้อายอยู่แล้วอะเวลาเจอสถานการณ์แบบนั้นเราจะสั่นเนาะ ถ้าเป็นทหารเราพยายามเก็บอาการนะทุกคนอย่าไปเสียงสั่นให้กรรมการ สังเกตเราได้นะว่าเราตื่นเต้นนะคะ ต่อไปนะคะ จากคุณประพิชยานะคะคุณประพิชยาอันนี้เป็นคำถามนะคะคุณประพิชยาถามว่าตอนสัมภาษณ์ควรจะแทนตัวเองว่า ดิฉัน หรือว่าหนูแบบไหนถึงจะเหมาะนะคะก็มีเพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยบางคนก็บอกว่าใช้ดิฉันค่ะ คุณเสือน้อยมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าส่วนตัวใช้คำว่าดิฉันแต่ตอนแรกๆเข้าไปแต่ว่าพอพูดกับกรรมการไปกรรมการก็ พยายามพูดให้เราสบายใจก็เป็นการใช้คำว่าหนูไปแบบอัตโนมัตินะคะ ต่อไปนะคะเป็นคอมเมนต์จากคุณแก้วนะคะ คุณแก้วบอกว่า ของผมกรรมการสอบถามไม่ถึงสิบนาทีแล้วก็ออกเลยกรรมการบอกว่าไม่มีอะไรจะถามนะคะแต่ละคนน่ะเวลาในการสอบสัมภาษณ์อาจจะไม่เท่ากันนะคะ บางคนอาจจะสิบห้านาทียี่สิบนาทีบางคนก็แค่สิบนาทีเนาะ ต่อไปนะคะเป็นคอมเมนต์จากคุณ นฤณัทนะคะ คุณนฤณัทบอกว่า อ๋อก่อนที่จะไปสัมภาษณ์เนี่ย ท่องท่องเกี่ยวกับความรู้ของกองทัพอากาศไปเยอะเลย แต่ปรากฏว่ากรรมการไม่ค่อยถามค่ะ เพราะกรรมการจะรู้ว่าเราท่องมา ส่วนมากกรรมการจะถามความรู้รอบตัวแล้วก็การเมืองนะคะ แล้วคุณนฤณัทก็ให้โดนแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ การแนะนำตัวภาษาอังกฤษอ่าอุ้ยอยากให้ทุกคนฝึกไปนะเราไม่รู้ว่าเราจะโดนไหม บางคนก็โดนบางคนก็ไม่โดนนะคะอันนี้เราเตรียมตัวไปก่อนจะดีที่สุดเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นคอมเมนต์จากคุณสลาวุธนะคะคุณสลาวุธบอกว่ากรรมการสัมภาษณ์เคยถามว่าอยากเป็นทหารอะไรก็ตอบไปง่ายๆเลยว่าอยากเป็นทหารอากาศ แล้วกรรมการถามว่าถ้าสอบครั้งนี้ไม่ผ่านจะทำยังไงนะ คุณสลาวุธตอบไปว่าถ้าไม่ผ่านก็จะสอบใหม่จนกว่าจะผ่านนะคะ โอเคนะก็เป็นคำถามที่เราสามารถจำแล้วก็เอาไปตอบได้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจากคุณณัชชานะคะ คอมเมนต์จากคุณณัชชาบอกว่ากรรมการถามว่าเลงหน่วยไหนไว้ อ่า คุณณัชชาบอกไปว่าดิฉันมีความสามารถด้านภาษาอังกฤษจะใช้ความสามารถนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อกองทัพดิฉันเลือก อ่าอะไรเนี่ยดิฉันเลือก เกี่ยวกับมวลชนสัมพันธ์ค่ะ อันนี้คือเขาคุณณัชชาเนี่ยเขารู้แล้วนะคะเขารู้ตำแหน่งว่าตำแหน่งที่เขาเปิดสอบอะ มีมี มีหน่วยไหนหรือว่าอะไรแล้วแต่ว่าถ้าใครไม่รู้อะ เราต้องไปหาไปหาข้อมูลไว้ด้วยนะคะบางคนไปสอบ ไปสอบแค่ว่าเออวุฒิเราได้ตำแหน่งนี้แต่เราไม่รู้ว่าถ้าสอบติดอะเราจะไปลงหน่วยไหนอะไรยังไงนะคะอันนี้ก็หาข้อมูลเผื่อไว้ก็ดีนะคะเผื่อกรรมการถามเนาะ คำถามยังเหลืออีกค่อนข้างจะเยอะนะคะ ยังไงอุ้ยจะทำเป็น สองคลิปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปสองนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะหรือว่าอยากให้อุ้ยหาคำตอบเรื่องอะไรมาให้ก็เมนต์ไว้ได้เลยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ